น้อยนะฟังเลย อืม สวัสดีเจ้ามิน น้องคิวเป็นของเล่นเปล่าทำไมเรารักแมวเรารักแมวคือตอนนี้อุ๊ยโอ้ my god คือตอนนี้มันวิ่งดีดมากดีดแบบวิ่ง เข้าใจ feel แมววิ่งเป็นจรวดปะฟรึดฟรึดฟึบฟึบ จับตัวก็ไม่ทัน
ฉันจะพาเธอไป
ที่ไม่ใช่ที่ไหน สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณยี่สิบดาวนะคะ ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เรา
อือฮึอ้าวแล้วนี่ใครอะลุง ใครไม่เลียมาเลีย ใช่ป่ะ
ไม่สุรเดช
โอ้โหสุรเดช เออโคตรโก้เลยว่ะ
เป็นตะลิโตน เป็นตะลิโตนเป็นตะลิโตน
สุรเดชว่ะดีๆคนจำสุรเดชได้เปล่า
หายเปล่า
ได้อยู่เพลงนี้
พี่เขาจะร้องต่อแล้วฟังพี่เขาร้องต่อก่อนเนาะ
คือเป็นดลิโตนเด เป็นดลิโต
เหมือนเอาเพลงให้น้องเลยวะ
เป็นดลิโตนเด เป็นดลิโต เป็นดลิโตนเด เป็นดลิโต
ถ้าวันที่พี่ขอเป็นแฟนจะทำตัวถูกหรือเปล่า
เป็นดลิโตนเด เป็นดลิโต
จะทำตัวถูกไหมเหรอ
รอมันนานนานกับการรอคอย
ไม่รู้ว่าแก
คอยเธอคอยเธอคอยผู้ชายคน
คิดว่าน้องมิ้นน่าจะทำตัวไม่ถูกเพราะน้องมิ้นไม่เคยมีความรักมาก่อนไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีผู้ชาย
นั้น แต่เขาไม่กลับมาปีกว่าปล่อยให้เธอนั้นคอยท่าให้เธอทรมานจนหัวใจจะวายแต่เขาไม่เคยจะสนหรอกว่าไม่ใครได้ช้ำชอบนอนก็นอนละเมอเพ้อถึงเพียงแต่เขาแต่เธอก็ทน
มาแบบ เข้าใจฟิลเนาะ
และเธอก็ทน
แล้วเธอก็ทน ก็เสยไม่แต่งตัวแซ่บบ้างเหรอ
และเธอก็ทน
<laughs> หลังจะมีรูค่ะไม่เอาเนาะ
และเธอก็ทน
จริงๆชุดนี้คิดว่าจะโดนโดนหลังเอ้ยโดนรูที่หลังละแต่ก็ไม่โดน
เป็นตะลิโตนเด เป็นตะลิโต
อ๋อเราไม่เปิดกล่องต่อ
น เป็นตะลิโตนเด เป็นตะลิโต
คิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับผม
น เป็นตะลิโตนเด เป็นตะลิโตน
อย่าลืมแปดห้าน้องมิ้นด้วย
เป็นตะลิโตนเด เป็นตะลิโตน รักกับคำว่าหลงมันคนละคำกัน ช้ำ ยังคงจำที่มีแต่ควายเท่านั้นมองดูเขาเดินจากไปและเขาไม่กลับมาปีกว่าปล่อยให้เธอนั้นคอยท่าให้เธอทรมานจนหัวใจจะวายและเขาไม่เคยจะสนหรอกว่าไม่ใครที่ช้ำชอบนอนก็นอนละเมอเปลอทั้งเพียงแต่เขาและเธอก็ทน และเธอก็ทน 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 เป็นตะลิโตนเด เป็นตะลิโตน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  อืม เป็นตะลิโตน
แล้ว แล้ว
แล้ว
มาเขาที วันนี้เดี๋ยว ไปเปิดเสร็จแล้ว
ฮะ
ไปเปิดเสร็จแล้วเขาพาไปขาย
ครับ
อืม ไปถึงนะครับ
คิดถึงที่สุดเลย
ทำอะไรก็พิมพ์บอกเขาด้วยนะโอเคไหม
ก็นั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวเปิดเสร็จเดี๋ยวก็บอกค่ะ
โอเคครับ นะครับพาไปขาย
วันนี้คงไม่เห็นชื่อใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูกัน
โอเค
ครับ คิดถึงนะ
อืม คิดถึงมากกว่า
ห้ามน่ารักแต่คนอื่น นี่บอกเลย
น้องไม่น่ารักสักหน่อยพี่อะไรห้ามน่ารักใส่คนอื่น วันนี้หมอดูทักมา ว่าจะมีมือที่สามที่สี่ที่ห้า
อืม ใช่หรอ เยอะ หมอดูทักสับประหลาดไปนะ
หมอดูสตีฟอะบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าใครคุยกับพี่บ้างเอามาสองหมื่น
หมอดู stream
สตีฟ
เอา stream พ่อ ปวดหัวเลย อย่าไปให้มันเด็ดขาด
มันก็บอกว่าวันๆก็เห็นพี่อยู่กับแก๊งถ้าไม่อยู่กับน้องจะไปคุยกับใครพี่เขาก็บอกว่า
เพราะถ้า เพราะถ้าสมมติเราให้เราให้มันปุ๊บอะมันก็จะบอกว่า
ฮะ
นี่มีแค่เรา คนเดียวก็สรุปก็บอกแล้วว่าใครคุยกับพี่บ้าง ถูกไหม
ฮะ
พอเราให้ตังไอตีฟสองหมื่นปุ๊บไอตีฟก็จะบอกว่าก็มีคนชื่อมิ้นคุยอยู่ ก็จบ ก็นั่นแหละมันได้สองหมื่นฟรีละ อย่าให้มันเด็ดขาดเข้าใจไหมครับ
แล้วก็วันนี้
ครับ
เอ่อบังดูดวงให้หนูเหมือนกัน
ว่าไง
ดูลายนิ้วมืออะ
ครับ
บอกว่า การงานดีวาสนาดีความรักดีชีวิตดีหน้าตาไม่ดีเสียดายเชื่อคนง่ายไปหน่อย
เราเชื่อไหม
แล้วเขาก็บอกให้นั่งแล้วหนูก็นั่งแล้วเขาก็บอกว่าเชื่อคนง่ายชิบหาย
เห็นไหมใช่ถูกต้อง
<laughs> หนูทำอะไรผิดอ่ะ ขอบคุณสามสิบห้าดาวค่ะมันไงจะใครล่ะ มาใหม่ค่ะโอเคค่ะ
คิดถึงนะเข้าใจไหมเดี๋ยวเขาไปทำงานก่อน
คิดถึงเหมือนกันค่ะรักพี่นะคะ
รักครับมะ รักนะ มีอะไรโทรมาโอเคไหม
โอเค
โอเค
เสียใจไม่ได้ไปนั่งรถด้วยเลย
ผมไปแล้วครับผมฝากดู เอ่อน้องด้วย ฮัลโหลครับ
ชมโลกสวยได้เพียงสิบห้าปี
ไม่ได้ยินหรอก ใครมาใหม่รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนสนับสนุนน้องนะ
ฮัลโหล
ขำอะไรกันอะ
ฮัลโหล
คะ
เหมือนเขาจะ
ฮะ
เขาไม่มีน้ำอาหารนะแล้วเขามีแต่มันเปิดไม่ได้ สลบชัวร์
ทำไมเปิดไม่ได้
เขาเปิด เขาเปิดกระเป๋าแล้วไม่ขึ้นอะไรเลยอะ
เออใจเย็นๆใจเย็นๆรอรอ
เห็นไหม
เออก่อนหน้านี้มันเปิดแล้วมันขึ้นแต่ตอนนี้ไม่ขึ้น เดี๋ยวมานะครับโอเคครับฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
อ๋อโอเค
ตายแล้ว ตายแล้ว
ฮะ เป็นตาลิโตนเด้ เป็นตาลิโตน อะไรอะส่งมอบบ้าน อู้ อ๋อน้องจะสั่งข้าวนี่นะ น้องสั่งข้าวแป๊บนะคะ อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นเธอก็จะดี อ้าวตาแดง ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าถ้าตาแดงจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ชึบ เฮ้ย น้องมิ้นน้องมิ้นสิบศพ น้องมิ้นสิบศพ เฮ้ย อี ฮึบ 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 ถ้าแดงเหมือนกันหมดบุคคลทั้งหมดบนนี้จะต้องวิ่งลงไป เฮีย เอ้ย ยังไงก็ไม่รู้ตัวอยู่ละ นัวให้สุด ชิบ ไปก่อนนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกัน มาทำให้น้องมีใจแล้วถ้าทิ้งกันไปน้องโคตรเสียใจเลยบอกตรง เพราะพี่คือคนแรกที่เข้ามาในชีวิตน้อง ถ้าพี่ทิ้งน้องนะ มันจะตามไล่ล่าผู้หญิงคนที่พี่จีบคนใหม่ มันจะตามรังควานแม้ว่าจะโดนพี่แทงกลับมาก็ตาม ฮึม ไปดีกว่า